<laughs> เช็คด่วนค่ะ ใครที่มีเล็บขบที่นิ้วเท้า ตอนนี้รีบสังเกตตัวเองด่วนเลยนะคะ หลังมีการเปิดเผยออกมาจากโรงพยาบาลที่จังหวัดบุรีรัมย์คนไข้มารักษาเล็บขบปรากฏว่าหมอดูไปดูมาพลิกไปพลิกมาแค่เจอหนอนอยู่ในเล็บขบ 6 ตัวไปเลยค่ะ <laughs> น่ากลัว โดยเรื่องราวสุดสยองนี้ค่ะ ถูกเปิดเผยจากหนุ่มใหญ่รายหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยเขามีอาการเล็บขบเป็นชนิดที่แบบเป็นเล็บงอกเพิ่มออกมา แล้วมันไปทิ่มในเนื้อเธอ โดยเขาต้องทำการตัดเล็บของตัวเองทุกๆ 7 หรือ 10 วันนะคะ เพื่อให้บรรเทาอาการเจ็บปวด ก็คือพอมันงอกมาปุ๊บก็ตัดออกตัดออก เป็นเวลาหลายปีค่ะ จนมาเหตุการณ์ล่าสุดค่ะ เขารู้สึกว่าเขาปวดมากๆเลยนะคะ บริเวณนิ้วโป้งเท้าขวาเธอเพราะเล็บขบนี่แหละ จนมันบวมเป่งเดินไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยช่วยพาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยพอไปถึงทางโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอก็ได้ทำการรักษาเล็บขบบริเวณนิ้วโป้งขวาดังกล่าวนะคะ ก็พลิกไปพลิกมาปรากฏว่าคุณหมอก็คีบๆเอาแบบว่าที่คีบแงะดูแงะดูปรากฏว่าคีบหนอนออกมาได้ทั้งหมด 6 ตัวจากบริเวณเล็บขบค่ะ โอ้ my god บุญบาปนี่นะคุณหมอเขาโพสต์คลิปไปด้วยนะดิฉันไม่สามารถลงคลิปได้นะคะ มันแบบเกินไปมันน่ากลัวเกินไปเดี๋ยวขอลงเป็นรูปนิดนึงนะคะ TikTok อันนี้เป็นวิทยาทานนะอย่าแบนฉันนะคะ ตามรูปเลยค่ะ มันออกมา 6 ตัวค่ะ กรี๊ดเลยทีเดียว โดยก็มีการคาดการณ์นะคะ ถึงที่มาของหนอน 6 ตัวในเล็บขบเธอ คุณหมอเขาคิดว่าเออน่าจะเกิดจากตอนช่วงที่มันแบบว่าเป็นหนองอักเสบมันแบบกลัดหนองอะช่วงนั้นค่ะน่าจะมีแมลงวันมาไข่ทิ้งไว้แล้วคนไข้ไม่รู้ตัว จนล่าสุดมันเกิดเป็นตัวหนอนออกมาชอนไชออกมาจากเล็บขบค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่มีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องที่เป็นเล็บขบอยู่ ส่งข่าวนี้ให้ดูกันด้วยนะคะ ทุกคนต้องรักษาความสะอาดนะคะ อย่าไปตัดเองเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างต้องผ่านการเช็ดทำความสะอาดอย่างดี ไปหาคุณหมอดีที่สุดค่ะ อย่าปล่อยอย่างนี้ไว้นะ เดี๋ยวมีหนอนออกมานะคะ <laughs>